นิตนวดหน้าค่ะ ก่อนอื่นนิดออกตัวก่อนนะคะว่าลูกค้าของนิดมีทุกเพศทุกวัยค่ะนะคะ นิดจะลงเฉพาะเคสที่น่าสนใจเท่านั้นค่ะนะคะ บางเคสที่ ผู้ใหญ่นิดก็จะไม่ขออนุญาตท่านค่ะนะคะ แล้วเคสนี้มันคือเคสน่าสนใจเป็นเคสเด็กที่ ไม่เคยทำศัลยกรรม ไม่เคยใช้ครีมแพงๆเพียงแต่ตัวบำรุงเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำให้เธอสวยเป็นธรรมชาตินะคะ ดูอ่อนกว่าวัยค่ะนะคะ ดูมีน้ำมีนวล นิดมั่นใจว่าหน้านี้นิดปั้นขึ้นมา รูปหน้าของเธอสวยอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าโครงสร้างของหน้านะคะ เราจะไม่พึ่งศัลยกรรมแล้วเราจะไม่พึ่งการ โบท็อกซ์ฟิลเลอร์ร้อยไหมทั้งสิ้น เธอสวยด้วยวิธีธรรมชาติของนิดค่ะนะคะ อยากให้คุณเปิดใจกับวิธีธรรมชาติบ้างนะคะ ว่ามันมีทางออกอีกทางหนึ่งถ้าคุณไม่พร้อมที่จะศัลยกรรม ลองหันมาทางนี้ดูนะคะ นิดมั่นใจว่า คุณจะสวยด้วยวิธีธรรมชาติไปดูกัน
ก่อนทำหน้าน้องก็จะบานๆประมาณนี้นะคะ นี่จะมาอธิบายการมัดผมค่ะ
การทำงานนะคะ
เพื่อดึงหน้าค่ะ
พอคุณหูออกนะคะ
พอมัดผมสองฝั่งได้ที่แล้วนะคะ
เลยจากหูฝ่ามือหนึ่ง
จะห่างจากหูประมาณฝ่ามือค่ะเราจะรวบ
เลยจากหูฝ่ามือหนึ่งสองข้างแล้วก็มากดติดกัน
ให้เป็นจุกเดียวกันค่ะ แล้วก็
กดอย่างนี้ให้แน่นนะคะ
ดึงขึ้นค่ะ
ไม่ให้ติดหัว
เพื่อ คิ้วหนังตาบนแล้วก็
เราจะยกจากหน้าอกค่ะ
ถุงใต้ตาแล้วก็
ง่าย
เหนียงค่ะร่องแก้มมันการมัดผมนี้จะรู้ว่าหน้าของเรา
ยกจากหน้าอก ค่ะอาจจะขึ้นประมาณ 1 นิ้วค่ะ
จะขึ้นกี่นิ้วค่ะนะคะ นี่จะไล่ความหย่อนคล้อยมาจากหน้าอกค่ะนะคะ
นะคะหน้าน้องจะเหลี่ยมๆเราจะไม่ให้หน้าน้องเหลี่ยม
โดยอายุแต่ละคนและแต่ละเคสมันจะไม่เท่ากันค่ะนะคะน้องน่าจะไม่ได้ส่วนตรงที่หน้าไม่ V shape ค่ะ คุณลองสังเกตหน้านี้ดูนะคะว่านี่จะทำยังไงให้น้องหน้า V shape แล้วก็ออร่าเต่งตึงมีน้ำมีนวลนะคะ
มันจะเชิงที่จะตัดทุกอย่าง
เคสแต่ละเคสมันจะใช้จังหวะการดึงหรือการยกไม่เหมือนกันค่ะนะคะ
มันบอกว่ามันไม่ใช่วิธีที่หนูคิดไงมันไม่ใช่ลูก
ส่วนเคสของน้องก็หมายถึงว่าแก้มจะป่องๆนะคะ หน้าไม่ V shape
เจ็บเห็นไหมล่ะแม่ถึงได้ให้
นี่ก็ต้องใช้การรูดไขมันสังเกตสิคะ
เนี่ยจบแล้ว ขึ้น 1 นิ้วเห็นไหมคะเห็นชัดๆเลยว่าขึ้น 1 นิ้ว
ข้างน้องเริ่มได้แล้ว อาจจะยกประมาณ1 นิ้วค่ะยกจากหน้าอกขึ้นไปประมาณ1 นิ้วนะคะเราไม่ได้เล่นกลนะคะ
เนี่ยหน้าหนูเริ่มวีเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะเหลือแต่แก้มเนี่ยแก้มเดี๋ยวปั่นก็หายก็หายป่องแล้ว
คุณลูกค้าค่ะ หน้าน้องยกเห็นได้ชัดมากเลยค่ะ
เห็นไหม
พอยกกล้ามเนื้อหน้าน้องได้ที่แล้วนะคะ นี่จะให้น้องมาอบสมุนไพร 30-40 นาทีด้วยกันค่ะ แล้วแต่ว่าไขมันของน้องจะ
ลบรอยคอ
ละลายได้ไวแค่ไหนนะคะ อ่อนตัวได้ไวแค่ไหนเพื่อจะมาปั่นให้หน้าของน้องเข้ารูปค่ะนะคะ
อันนี้ลบรอยเหนียง
โดยการที่ว่าแก้มน้องจะป่องคางไม่ได้รูปค่ะนะคะหนูถุงในตาแล้วก็
ตอนนี้ ความวีเชฟของกรอบหน้า ไปที่หู
หนังตาบนค่ะนะคะแก้ม
แล้วก็นี้อันนี้คือร่องน้ำหมากนะลูกที่ปั่นมาแล้วร่องน้ำหมากร่องนี้
ปัญหาน้องก็คือร่องแก้มกับร่องน้ำหมากจะชัดเจนเกินไปค่ะนะคะ นี่ก็จะใช้
อันนี้คือร่องแก้ม
ข้อมือบ้างนะคะ แขนบ้างเพื่อปั่นให้ หน้าน้อง V shape ค่ะนะคะ
อันนี้ถุงใต้ตาถุงใต้ตาอย่าง
แล้วก็จะทำให้หน้าละมุนค่ะ ผิวละมุนเลือดฝาดสมบูรณ์ เพราะว่าการนวด
นี้ หางตาบน
เดนน้ำเหลืองแล้วก็เดนไขมันที่เสียนะคะจะทำให้
ดึงมาก่อนนะลูก ภาพไปที่ ดั้งแล้วก็ดึง
หน้าของคุณลูกค้านะคะ อิ่มฟูมีน้ำมีนวลค่ะเปล่งปลั่งค่ะนะคะดูอ่อนกว่าวัยค่ะ
อันนี้ รอยคิ้ว ต้อง
การตบก็คือไล่ไขมันที่มันอ่อนตัวค่ะ เพื่อให้เข้าที่แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ใต้ผิวเพื่อให้มันทำงานให้หน้าผ่องใสมีน้ำมีนวลแล้วก็สเต็มเซลล์ใต้ผิวเพื่อมาบำรุงใบหน้าของคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ปั่น ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ การปั่นหน้าให้เข้ารูปก็หมายถึงสองแขนเราต้องมีพลังเท่ากันค่ะนะคะการปั่นหน้าแบบไม่เข้าใจจะปั่นไม่ได้ค่ะนะคะ พอเสร็จแล้วนี่จะมาสครับเนี่ย
อันนี้คือขอบหน้าแล้วก็ burn ไขมันลูกเนี่ย
เซลล์ที่เสื่อมสภาพค่ะนะคะ แล้วก็ burn น้ำเหลืองที่เสีย
ท่าเนี่ย
ใต้ผิวให้น้องค่ะนะคะไขมันที่
ไขมันเสียที่หน้าเราไม่ใสก็คือไขมันมันไป
ไม่พึงประสงค์ค่ะปั่นออกแล้วก็ scrub ออกในขั้นตอนนี้ค่ะ
กองที่หน้าหน้าให้เราหน้าอ้วนไง
การ scrub สำคัญมากเลยค่ะ กับการทำหน้าแต่ละครั้งค่ะ แล้วก็มาพอกกาแฟ ก่อนจะพอกกาแฟเราต้องใช้น้ำอุ่นค่อนข้างร้อนนะคะ เพื่อให้กาแฟมันไปบำรุงผิวให้คุณลูกค้าค่ะ